สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บแขนงกันนะคะ ตามมาดูนะคะ แขนงนะคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือมันจะออกหลังจากที่เราตัดกระหล่ำไปแล้วนะคะ ก็จะออกแขนงขึ้นมา เนี่ยค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้กอเยอะหน่อยนะคะ ฮะ เลยจอมไพ่เลยเพื่อนเนาะ
มองอ่ะ แล้วอย่างโน้นเขาเป็นพวก ปกติมันนั่น
เออ นะ อ๋อ ลูกขายเยอะไหม ไปเลย ไอ้ร่างอยากแจงเลย ปอเคยแล้วไปกิโล
เอารถ 10 ล้อมาใส่เลย เราว่าเอารถ 10 ล้อมาใส่แต่เก็บไปกิโลเดียว ขี่รถ 10 ล้อมา